หญิงสาวเพิ่งคลอดลูกได้เพียงสามวันแต่กลับต้องเผชิญเหตุการณ์ช็อกเมื่อสามีพาผู้หญิงคนใหม่เข้ามาในบ้าน ความลับที่ถูกซ่อนมานานค่อยๆเปิดเผยจนแม่สามีกลายเป็นคนที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องราวครั้งนี้จะจบลงเช่นไร และใครคือคนที่จะสูญเสียทุกอย่าง เสียงลมพัดแรงพาอากาศเย็นวูบเข้ามาในห้อง ม่านสีขาวไหวเอื่อยอย่างไร้ทิศทาง กลิ่นน้ำหอมจางๆไม่คุ้นเคยลอยมาแต่จมูก เธอหันไปทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก และภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้โลกทั้งใบหยุดหมุน สามียืนอยู่ไม่ห่าง ข้างกายเขามีหญิงสาวอีกคน ใบหน้าสวยจัดจ้านแต่งกายเรียบร้อยอย่างผู้ชนะ มือของสามีวางเบาๆบนไหล่ของหญิงคนนั้น สายตาที่เขามองเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ความอ่อนโยนที่ภรรยาไม่ได้เห็นมานาน ร่างกายเธอสั่นสะท้าน แผลผ่าคลอดยังเจ็บจี๊ดทุกครั้งที่ขยับ แต่ความเจ็บในใจมันรุนแรงยิ่งกว่า ทารกน้อยในอ้อมแขนร้องเบาๆ เสียงสะอื้นสอดประสานกับเสียงหัวใจแตกสลาย เธอพยายามกล่อมลูกแต่หยาดน้ำตาไหลรดลงบนหน้าทารกโดยไม่รู้ตัว เธออยากตะโกนอยากถามอยากร้องดังๆว่าทำไม แต่เสียงติดค้างอยู่ในลำคอ ดวงตาสามีไม่แม้แต่จะสบตาเธอ ทุกก้าวที่หญิงคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ เหมือนกับมีมีดคมกริบกรีดลึกเข้าไปในหัวใจ บรรยากาศในบ้านแคบลงจนแทบหายใจไม่ออก เธอกำลังจะเอ่ยปาก แต่ทันใดนั้นหญิงสาวแปลกหน้าคนนั้นยกยิ้ม สายตาเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน และเอ่ยประโยคที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ หญิงสาวคนนั้นเอียงหน้ามองเธอ ริมฝีปากแดงสดขยับอย่างช้าๆ เสียงที่เปล่งออกมาคมชัดเหมือนคมมีด ตั้งแต่วันนี้ฉันจะเป็นคนดูแลเขาแทนเธอ คำพูดนั้นก้องสะท้อนในหัว เหมือนเสียงระฆังดังอยู่ในโบสถ์ร้าง หนักแน่นและเย็นชา มือที่กอดลูกแน่นขึ้นจนเล็บจิกลงบนผ้า น้ำตาเอ่อล้นจนมองเห็นภาพพร่าเลือน แต่หัวใจยังรับรู้ทุกถ้อยคำที่ทำร้าย สามีหันหน้ามาทางเธอในที่สุด แต่สายตาที่ส่งมาไม่ใช่ความรัก หากเป็นเพียงแววเมินเฉยและอึดอัด ความเงียบปกคลุมทั้งห้อง แม้เสียงร้องเบาของทารกยังชวนให้เจ็บปวด ราวกับลูกน้อยก็รับรู้ถึงความเย็นชาของบิดา เธอพยายามสูดหายใจเข้าลึก แต่ในอกกลับร้อนวาบจนแทบลุกเป็นไฟ ความรู้สึกเหมือนถูกผลักไสออกจากบ้านของตัวเอง และทันใดนั้น สามีก็เกื้อมมือออกไป ประคองเอวหญิงสาวคนนั้นต่อหน้าต่อตาเธอ หัวใจของเธอแตกสลายเป็นเสียงเล็กๆ เลือดในกายไหลเวียนช้าลงเหมือนหยุดนิ่ง เสียงหัวเราะแผ่วเบาของหญิงแปลกหน้าดังก้องในโสตประสาท เธอได้แต่ก้าวถอยหลัง แผ่นหลังชนกับผนังเย็นเฉียบ ร่างกายสั่นเทาจนแทบยืนไม่ไหว ความมืดคลืบเข้ามาในหัวใจ เหมือนโลกทั้งใบหายไปเหลือเพียงเธอกับลูก และความจริงที่เจ็บยิ่งกว่ามีดกรีดลงกลางอกเสียงร้องของทารกดังขึ้นอีกครั้ง สะท้อนก้องในห้องเงียบที่เต็มไปด้วยความเย็นชา เธอก้มลงมองลูกน้อย น้ำตาไหลพรากหยดลงบนผ้าขาวที่ห่อร่างเล็กๆไว้ ในวินาทีนั้น หัวใจของเธอตัดสินอย่างหนักแน่น ฉันต้องปกป้องลูก แม้จะต้องสูญเสียทุกอย่างก็ตาม เธอหันหลังก้าวช้าๆออกจากห้อง เสียงฝีเท้าเบาหวิวเหมือนคนไร้เรี่ยวแรง แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ขณะที่ประตูค่อยๆปิดลง เธอได้ยินเสียงหัวเราะของหญิงคนนั้นอีกครั้ง แหลมคมราวกับประกาศชัยชนะ อากาศข้างนอกเย็นจัด ถนนเงียบวังเวง ไฟสลัวจากเสาไฟทำให้เงาของเธอยาวทอดไปไกล แขนที่โอบลูกเริ่มเมื่อยล้า ร่างกายยังไม่ฟื้นจากการคลอด ความเจ็บแผลกรีดแทงทุกครั้งที่ขยับ แต่เธอกัดฟันแน่นไม่ยอมปล่อยมือจากลูกน้อย ดวงตาของเธอแดงก่ำ ใบหน้าซีดขาวเหมือนคนไร้เลือด แต่ในแววตากลับมีเพียงความมุ่งมั่น แม้จะไร้ที่ไปเธอก็เลือกเดินออกมาจากบ้านหลังนั้น และยามที่สายลมตีใบหน้าจนแสบผิว เธอรู้ทันทีว่า เส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความมืดมิด และไม่มีวันหวนกลับไปเหมือนเดิมอีกต่อไปถนนยามค่ำคืนทอดยาวไปข้างหน้า เสียงหมาเห่าจากมุมมืดทำให้เธอสะดุ้ง มือโอบลูกแน่นขึ้น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก แสงไฟจากร้านสะดวกซื้อเล็กๆส่องมาแต่ไกล เธอรีบก้าวไปหวังจะได้พักหายใจ แต่ทันทีที่เข้าไปข้างใน ผู้คนกลับหันมามองด้วยสายตาประหลาด หญิงสาวสวมเสื้อยืดเก่าๆ ผมยุ่งเหยิงดวงตาบวมแดง อุ้มทารกแรกเกิดในอ้อมแขน ภาพนั้นทำให้ใครต่อใครกระซิบกระซาบ เธอก้มหน้าเดินไปหยิบเพียงขวดน้ำ มือสั่นจนเกือบทำหล่น เสียงร้องไห้ของลูกน้อยดังขึ้นอีกครั้ง ทำให้หัวใจเธอแทบแตกสลาย เธอรีบจ่ายเงินด้วยเสียงสั่นเครือ ก่อนจะก้าวออกมาสู่ความมืดอีกครั้ง ลมพัดแรงจนร่างกายสั่นสะท้าน แต่เธอกัดฟันเดินต่อ ขณะนั้นเอง เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง ใครบางคนกำลังก้าวตามมา ช้าชัดและหนักแน่น เธอหันกลับไปทันที ดวงตาเบิกกว้าง ภาพเงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ตรงทางเดิน สายตาคมจ้องมาที่เธอไม่กระพริบ หัวใจเธอเต้นแรง เลือดเย็นเฉียบไหลผ่านทั้งร่าง เธอโอบลูกแน่นกว่าเดิม ไม่รู้เลยว่าคนคนนั้นจะเข้ามาในชีวิตเธอเพื่อช่วยเหลือ หรือเพื่อพรากสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ไปจากเธอเงาร่างนั้นค่อยๆก้าวออกมาจากความมืด แสงไฟสลัวจากเสาไฟข้างถนนจับต้องใบหน้าได้บางส่วน เป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ ดวงตาคมกริบสะท้อนประกายวูบวาบ เธอถอยหลังทันที แขนกอดลูกแน่นจนได้ยินเสียงหายใจแรงของตัวเอง หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึก ความกลัวไหลบ่าเข้ามาแทบจมหาย ชายหนุ่มหยุดยืนห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว ริมฝีปากเขาโค้งขึ้นน้อยๆ รอยยิ้มที่ไม่อาจตีความได้ว่าอบอุ่นหรือเจือร้าย คุณหนีออกมาใช่ไหม เสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้น ชัดเจนแต่ชวนให้ขนลุกวาบ เธอไม่ตอบ ดวงตาเบิกกว้างมองหาทางหนีในความมืดรอบตัว สองเท้าสั่นสะท้านแต่ยังยืนหยัด ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้อีก บรรยากาศกดดันเหมือนอากาศถูกบีบให้บางลง ทุกการเคลื่อนไหวของเขาทำให้เธอหายใจติดขัด ลูกน้อยร้องไห้เสียงดังขึ้น เหมือนรับรู้ถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา เธอรีบโยกตัวปลอบแต่ยิ่งทำให้ความตื่นตระหนกในใจพุ่งสูง และทันใดนั้น ชายหนุ่มยื่นมือออกมาตรงหน้า สายตาไม่ละไปจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว ไปกับผมเถอะ เสียงของเขาดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ทั้งหนักแน่นทั้งลึกลับ เหมือนคำสั่งมากกว่าการขอร้อง เธอส่ายหน้าแรงทันที ก้าวถอยหลังจนส้นเท้าชนขอบฟุตบาท แขนกอดลูกแน่นเหมือนเป็นเกราะกำบังสุดท้าย เสียงหายใจทีรัวสั่นสะท้าน ฉันไม่รู้จักคุณ อย่าเข้ามาใกล้ น้ำเสียงสั่นเครือแต่แฝงความดื้อดึง ดวงตาของเธอส่องประกายแข็งกร้าว ทั้งที่เต็มไปด้วยน้ำตา ชายหนุ่มหยุดนิ่ง แววตาแปลกประหลาดวูบขึ้น ครึ่งหนึ่งเหมือนเห็นใจ อีกครึ่งหนึ่งเหมือนซ่อนความลับบางอย่าง เขาก้มหน้าลงเล็กน้อย พูดด้วยน้ำเสียงต่ำกว่าเดิม คุณไม่มีที่ไปแล้วนี่ใช่หรือไม่ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดกลางใจ เพราะมันคือความจริง เธอไม่มีบ้านให้กลับ ไม่มีสามีที่คอยโอบอุ้ม เหลือเพียงตัวเธอกับลูกที่ยังร้องไห้ไม่หยุด ดวงตาเธอพร่ามัวด้วยน้ำตา แต่ยังคงจับจ้องเงาร่างตรงหน้า ชายหนุ่มค่อยๆลดมือลง สายตาเปลี่ยนจากแข็งกร้าวเป็นจริงจัง ถ้าคุณยังยืนอยู่ตรงนี้ คุณกับลูกอาจไม่ปลอดภัย เธอเม้มปากแน่น หัวใจสับสนระหว่างความกลัวกับความหวัง ร่างกายสั่นสะท้านท่ามกลางสายลมเย็น และในเสี้ยววินาทีหนึ่ง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าอีกชุดดังมาจากอีกฟากถนน เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ก้องสะท้อนบนพื้นถนนร้างกลางคืน ทุกก้าวเหมือนตอกย้ำความหวาดกลัวในอก เธอหันขวับไปทางต้นเสียง เงาร่างอีกคนปรากฏขึ้นใต้แสงไฟถนนสลัว ร่างนั้นผอมสูงใบหน้าซ่อนอยู่ใต้หมวกแก๊ปเก่า ก้าวเดินตรงเข้ามาช้าๆแต่ไม่หยุดแม้เสี้ยววินาที หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก สองแขนกอดลูกแน่นเหมือนจะหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว สายตากวาดหาทางหนี แต่รอบตัวมีเพียงถนนเปลี่ยวและตึกเงียบงัน ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเธอเมื่อครู่ ขยับตัวไปยืนกั้นกลาง ดวงตาคมจ้องเงาร่างที่เพิ่งปรากฏ บรรยากาศตึงเครียดหนาหนักจนแทบหายใจไม่ออก เจ้ามาตามพวกเขาใช่หรือไม่ น้ำเสียงเย็นเยียบดังขึ้นจากชายหนุ่ม คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความหมายที่เธอไม่เข้าใจ เงาร่างในหมวกแก๊ปหยุดนิ่ง เงยหน้าขึ้นเพียงเล็กน้อย ริมฝีปากยกยิ้มจางๆ รอยยิ้มที่ทำให้เธอขนลุกซู่ทั้งร่าง ฉันบอกแล้วว่า ไม่มีทางที่เธอจะหนีไปได้ เสียงนั้นดังแทรกกลางความเงียบ เหมือนคำพิพากษาที่ปิดตายเส้นทางทั้งหมดของเธอร่างในหมวกแก๊ปก้าวเข้ามาอีกก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์ดังก้อง บรรยากาศกดดันจนหัวใจเธอแทบหยุดเต้น ชายหนุ่มที่ยืนกั้นกลาง ยกแขนออกไปข้างหนึ่ง คล้ายสัญญาณปกป้องเธอกับลูก สายตาคมดุดันเหมือนสัตว์นักล่าเผชิญหน้าศัตรู เธอกัดริมฝีปากแน่น ร่างกายสั่นสะท้านจากทั้งความเจ็บและความกลัว ทารกในอ้อมแขนร้องเสียงดัง เสียงสะอื้นเล็กๆดังแข่งกับลมหนาว เงาในหมวกแก๊ปหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นก้องสะท้อนจนชวนหนาวสะท้าน ผู้หญิงกับเด็กคนนี้คือสิ่งที่เราต้องการ ดวงตาเธอเบิกกว้าง ลมหายใจติดขัดในลำคอ คำพูดนั้นเหมือนโซ่ตรวนกระชากลงเหวลึก ชายหนุ่มตรงหน้าเหลือบหันมามองเธอ เสียงทุ้มต่ำกระซิบชัดเจน ถ้าอยากรอดจับมือนี้ไว้ เขายื่นมือมา ฝ่ามือแข็งแรงสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง สายตาสื่อถึงการเลือกเพียงครั้งเดียว เธอหายใจทีรัว ดวงตาสั่นไหวมองสลับระหว่างเงาในหมวกแก๊ปกับมือที่ยื่นมาตรงหน้า ราวกับเวลาในโลกหยุดลงชั่วขณะ เหลือเพียงการตัดสินใจของเธอ ที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตทั้งหมดไปตลอดกาลปลายนิ้วของเธอสั่นไหว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เลือดไหลเวียนร้อนวูบไปทั้งร่าง เธอค่อยๆยกมือขึ้น เสียงทานกล้องแผ่วลงราวกับสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลง เธอตัดสินใจวางฝ่ามือลงบนมือที่ยื่นมา สัมผัสนั้นแข็งแรงหนักแน่น แต่แฝงด้วยแรงดึงรั้งที่ทำให้เธอหวาดกลัว ชายหนุ่มกระชากเธอให้เข้ามาใกล้ ก้าวยืนบังเงาในหมวกแก๊ปเต็มตัว แววตาของเขาเปลี่ยนไป เข้มดุดันเหมือนคนที่พร้อมสู้ตาย ไม่มีใครเอาพวกเขาไปได้ น้ำเสียงชัดเจนก้องสะท้อนในความมืด คำประกาศนั้นทำให้เธอทั้งสั่นสะท้านและสับสน เงาในหมวกแก๊ปหัวเราะต่ำ ก้าวเข้ามาช้าๆ นายคิดว่าปกป้องได้งั้นหรือ นี่ไม่ใช่เรื่องของนายคนเดียว สายลมพัดแรงจนใบหน้าของเธอชา บรรยากาศรอบตัวเงียบงัน เหมือนโลกทั้งใบกำลังรอการปะทะ ชายหนุ่มกำมือเธอแน่น กระซิบเบาๆข้างหู เมื่อผมบอกให้วิ่ง คุณต้องวิ่งทันที ดวงตาเธอเบิกกว้าง เสียงหัวใจดังตึกตักในอก คำถามนับพันถาโถมแต่ไม่มีเวลาเอ่ยออกมา เงาในหมวกแก๊ปก้าวประชิดเข้ามาแล้ว ช่องว่างระหว่างความเป็นตายเหลือเพียงไม่กี่ก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นคอนกรีตดังสะท้อน เงาในหมวกแก๊ปพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว แรงปะทะทำให้อากาศสั่นสะเทือน ชายหนุ่มผลักร่างเธอออกไปด้านข้าง เสียงทานกล้องให้สถานก้องในอากาศ เธอหอบหายใจแรง เหมือนถูกบีบรัดจากความกลัวที่ไม่อาจคลาย กำปั้นแรกปะทะเข้ากับแขนของชายหนุ่ม เสียงกระแทกดังลั่น เลือดซึมออกมาจากแผลถลอกทันที แต่เขาไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว อิง เสียงตะโกนคำสั่งนั้นดังก้อง ร่างของเธอสะดุ้งไหว หัวใจเธอไม่อยากทิ้งเขาไว้ข้างหลัง แต่ขาของเธอกลับก้าวออกไปเอง ร่างกายของเธอสั่น มือโอบลูกน้อยแนบอกแน่น เธอวิ่งผ่านซอกแคบของกำแพง เสียงปะทะยังคงดังต่อเนื่องอยู่ด้านหลัง ลมพัดตีเข้าหน้าจนแสบตา น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เสียงคำรามต่ำของเงาในหมวกแก๊ปดังไล่หลัง พร้อมกับเสียงฟาดปะทะที่ฟังดูโหดร้าย ทุกก้าวของเธอเหมือนถูกลากเข้าไปในห้วงฝันร้าย ทุกเงามืดข้างทางเต็มไปด้วยความน่ากลัว เธอไม่รู้เลยว่าเมื่อหันกลับไป เขาจะยังยืนอยู่หรือร่วงลงไปแล้ว แต่เสียงก้องหนึ่งยังคงสว่างชัดในหัวใจ ไม่มีใครเอาพวกเขาไปได้ ฝีเท้าของเธอเร่งเร็วขึ้น เสียงหัวใจดังประสานกับเสียงร้องไห้ของลูกน้อย ทางเดินข้างหน้ามืดมิด มีเพียงแสงไฟสลัวกระพริบเป็นระยะ เธอหอบหายใจแรง ขาทั้งสองแทบไร้เรี่ยวแรง แต่ก็ยังฝืนก้าวต่อไป เหมือนแรงบางอย่างผลักดันให้หนีให้พ้น ทันใดนั้น ร่างหนึ่งยืนขวางอยู่ปลายทาง สูงใหญ่เงาทาบจนเธอหยุดชะงัก สายตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ มือของเธอกอดลูกน้อยแน่นขึ้น ริมฝีปากสั่น ไม่กล้าส่งเสียงแม้แต่คำเดียว เพราะกลัวว่าเสียงนั้นจะสะท้อนกลับมาด้วยภัยร้าย ร่างนั้นค่อยๆก้าวออกจากความมืด ใบหน้าถูกเผยให้เห็นชัด ไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่เป็นคนที่เธอไม่คิดว่าจะเจอในเวลานี้ เลือดในกายเธอเย็นวาบ หัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ร่างตรงหน้าคือแม่สามีของเธอเอง ดวงตาของแม่สามีจ้องมาที่เธอ แววตาคมกริบเย็นชา ต่างจากสายตาที่เคยอ่อนโยนในอดีต ริมฝีปากของแม่สามียกขึ้นเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่ทำให้เลือดในกายเธอแข็งค้าง ไม่ใช่รอยยิ้มต้อนรับ แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลับดำมืด ในที่สุด เธอก็ต้องเห็นด้วยตาตัวเอง เสียงทุ้มต่ำดังออกมา ก้องกังวานจนเธอแทบทรุดลงตรงนั้น คำพูดนั้นเหมือนกุญแจที่ไขประตูสู่ความจริงบางอย่าง ร่างกายเธอสั่นไหว หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ คำถามพรั่งพรูในหัว แต่ริมฝีปากกลับแข็งไม่อาจเปล่งเสียง แม่สามีก้าวเข้ามาใกล้ เงาทาบร่างเธอและลูกน้อยมิด กลิ่นน้ำหอมจางๆที่คุ้นเคยอบอวล แต่ครั้งนี้มันทำให้เธอรู้สึกคลื่นไส้ เขาไม่ได้พาแค่ผู้หญิงคนนั้นมา เสียงนั้นแฝงความเย็นชา เขาพาฉันเข้ามาในเกมนี้ด้วยตั้งแต่แรกแล้ว ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ขาทั้งสองแข็งจนขยับไม่ได้ หัวใจแทบหยุดเต้นเมื่อประโยคถัดไปดังขึ้น และเธอคือคนที่ถูกเลือกให้ต้องสูญเสียเสียงในอกเธอสั่นสะท้าน เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ประโยคสุดท้ายของแม่สามีดังสะท้อนอยู่ในหัว คือคนที่ถูกเลือกให้ต้องสูญเสีย มือเธอรัดลูกน้อยแน่นจนเล็บกดลงไปในผิว ความกลัวแล่นวาบผ่านกระดูก เธอก้าวถอยหลังช้าๆ แต่ผนังเย็นแข็งด้านหลังปิดทางหนีทุกด้าน แม่สามียื่นมือออกมา ปลายนิ้วยาวเรียวแตะที่แก้มของทารก แววตาเย็นเยียบ ไม่มีแม้เศษเสี้ยวของความเมตตา เด็กคนนี้ไม่ควรเกิดมา เสียงเอ่ยเบาราวกระซิบ แต่กรีดลึกลงในหัวใจ เธอหายใจไม่ออกเหมือนถูกบีบรัดด้วยมือที่มองไม่เห็น ทันใดนั้น เสียงดังปัง สะเทือนจากด้านหลัง แรงกระแทกสั่นสะเทือนกำแพง เสียงต่อสู้ที่เธอหนีมาเมื่อครู่กลับดังขึ้นอีกครั้ง เธอสะดุ้งหันไปมองทางเดิม หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แสงเงาสะท้อนปรากฏร่างชายหนุ่ม เขาเต็มไปด้วยบาดแผลเลือดอาบใบหน้า แต่ดวงตาเขายังคงมุ่งมั่น สายตานั้นเจาะลึกเข้ามาในหัวใจเธอ เหมือนประกาศอย่างชัดเจนว่า เขาจะไม่ยอมปล่อยเธอและลูกไป แม่สามีหันกลับไปช้าๆ เสียงหัวเราะต่ำดังขึ้น ในที่สุดหมากทุกตัวก็มากันครบแล้วดวงตาของแม่สามีวาวโรจน์รอยยิ้มบนใบหน้ายิ่งบิดเบี้ยว ราวกับเธอรอคอยช่วงเวลานี้มานาน ชายหนุ่มกัดฟันแน่น เสียงหอบหนักดังสะท้อนในความเงียบ เลือดหยดลงพื้นเป็นเส้นทางสีแดงเข้ม แต่ฝีเท้าของเขายังมั่นคง ทำไมต้องทำแบบนี้ เสียงเขาแตกพร่าจากความเหนื่อยล้า แต่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เธอไม่สมควรต้องเจ็บปวด แม่สามียกมือขึ้น เล็บยาวสะท้อนกับแสงไฟสลัว เพราะเธอเข้ามาแย่งสิ่งที่ไม่ควรได้ไป น้ำเสียงเย็นเฉียบแทงลึก เธอยืนตัวแข็งกอดลูกแน่น ดวงตาสั่นระริก ทุกคำพูดเหมือนก้อนหินทับถมในใจ ทำไมแม่สามีที่เคยยิ้มให้กลับกลายเป็นเช่นนี้ ชายหนุ่มพุ่งเข้าหาโดยไม่ลังเล เสียงกระแทกดังก้องกังวาน ร่างทั้งสองปะทะกันจนฝุ่นควันฟุ้งตลบ เธอสะดุ้งก้าวถอยแต่สายตายังคงจับจ้อง แม่สามีเคลื่อนไหวว่องไวอย่างไม่น่าเชื่อ แรงปะทะของเธอรุนแรงเกินกว่าผู้หญิงธรรมดา ทุกการโจมตีบีบคั้นจนชายหนุ่มแทบล้ม แต่เขายังฝืนยืนประจันหน้า เสียงทานกล้องดังขึ้นอีกครั้ง ก้องสะท้อนอยู่กลางห้องมืด และนั่นทำให้บรรยากาศยิ่งกดดัน เหมือนทุกลมหายใจของเธอกำลังถูกเดิมพันหมัดหนักของแม่สามีฟาดเข้าที่ลำตัวชายหนุ่ม เสียงกระแทกดังสนั่น เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าว เลือดพุ่งออกจากมุมปาก ร่างกายสั่นไหวแต่ดวงตายังไม่ยอมแพ้ เขากำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยแรงโกรธและความมุ่งมั่น ถ้าไม่หยุดผมจะต้องสู้จนถึงที่สุด เสียงเขาแข็งกร้าว ประกาศออกมาแม้เสียงสั่นเครือ แม่สามีหัวเราะต่ำ ราวกับได้ยินคำพูดที่ตลกขบขัน ที่สุดงั้นหรือ เธอไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ากำลังสู้กับอะไร ทันใดนั้น แววตาเธอเปลี่ยนไป ราวกับแสงวูบหนึ่งส่องประกายจากเบื้องลึก ร่างกายแม่สามีขยับเร็วจนแทบมองไม่ทัน ชายหนุ่มแทบตั้งตัวไม่ทัน แต่เขากัดฟันแน่น ใช้แรงเฮือกสุดท้ายคว้าของบางอย่างที่เหน็บไว้ด้านหลัง แสงวาบสะท้อนออกมาในความมืด มันคือมีดสั้นเล่มหนึ่ง คมกริบจนแสงไฟสลัวกระทบแล้ววาววับ เขายกขึ้นแนบอก ดวงตาเปล่งประกายด้วยการตัดสินใจครั้งใหญ่ เธอที่ยืนมองอยู่กับลูกน้อย หัวใจแทบหลุดออกมาจากอก ไม่รู้ว่าเขาจะใช้มีดเล่มนั้นเพื่อป้องกัน หรือจะทำในสิ่งที่เธอไม่อาจยอมรับได้สายตาของชายหนุ่มนิ่งแน่ว มือกำมีดแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นเต็มหลังมือ เขาก้าวเข้าหาแม่สามีด้วยจังหวะที่เด็ดเดี่ยว แม่สามีชะงักไปเพียงเสี้ยววินาที แววตาแข็งกร้าวสะท้อนความตกใจที่ซ่อนเอาไว้ เธอต้องมีดเล่มนั้นราวกับเห็นปีศาจตรงหน้า ไม่มันเป็นไปไม่ได้ เสียงของเธอสั่นพร่า รอยยิ้มเย็นชาเมื่อครู่เลือนหาย แทนที่ด้วยความหวาดหวั่นที่แท้จริง หญิงสาวที่กอดลูกอยู่เบื้องหลัง เบิกตากว้างอย่างไม่เข้าใจ เธอไม่รู้ว่ามีดเล่มนี้มีความหมายอะไร แต่แรงสั่นไหวของแม่สามีกำลังบอกชัดว่า นี่ไม่ใช่แค่มีดธรรมดา ชายหนุ่มก้าวเข้าไปใกล้อีก เสียงฝีเท้าก้องสะท้อนในความมืด คุณกลัวมันใช่ไหม น้ำเสียงเขาแข็งกร้าวแต่สั่นด้วยอารมณ์ แม่สามีถอยหลังช้าๆ ดวงตาเบิกกว้างเหมือนคนเห็นเงาในอดีต เธอกัดฟันแน่นก่อนเอ่ยออกมา ใครเป็นคนให้มันกับเธอ ใครส่งมันมา ห้องทั้งห้องเงียบกริบ มีเพียงเสียงหอบหายใจดังถี่ และเสียงทานกล้องเบาๆ ยิ่งทำให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอย่างหนัก ชายหนุ่มยกมีดขึ้นสูง แสงวาบสะท้อนบนคมมีด เหมือนกำลังจะเปิดเผยความจริงที่ซ่อนมานาน ดวงตาของแม่สามีสั่นระริก ใบหน้าซีดเผือดลงทีละน้อย เหมือนเธอกำลังเผชิญหน้ากับปีศาจในความทรงจำ ชายหนุ่มยกมีดขึ้นสูง เสียงหายใจแรงสะท้อนในอก มือที่กำแน่นสั่นเล็กน้อย แต่สายตายังคงจับจ้องไปที่แม่สามี นี่คือสิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้ผม เสียงของเขากระแทกออกมา ทุกคำเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ มีดเล่มนี้คือหลักฐานทั้งหมด แม่สามีหอบหายใจถี่ ก้าวถอยหลังจนแผ่นหลังชนผนังเย็นแข็ง ริมฝีปากสั่นไหวเกื้อนเอ่ยออกมาอย่างยากลำบาก ไม่มันควรหายไปแล้วตั้งแต่คืนนั้น หญิงสาวกอดลูกแน่นขึ้น หัวใจสั่นระรัวไม่เข้าใจความหมาย แต่เธอรู้ว่าเบื้องหลังคำพูดเหล่านั้น คือความจริงที่อาจทำให้ชีวิตเธอพังทลาย ชายหนุ่มขยับเข้าใกล้อีกก้าว คมมีดวาววับเฉียดผ่านแสงไฟสลัว เงาของมันทอดลงบนใบหน้าแม่สามี ดวงตาเธอเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนก เล่ามา เสียงเขากดต่ำหนักแน่น เล่าเรื่องคืนนั้นให้หมด ก่อนที่ผมจะทำให้ความลับของคุณจบลงตรงนี้ ริมฝีปากของแม่สามีสั่นระริก หยดเหงื่อผุดเต็มขมับ แววตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและความโกรธผสมกัน เธอกัดฟันแน่น เสียงแหลมต่ำหลุดออกมา ความจริงมันไม่มีวันถูกเปิดเผย ทันใดนั้น ร่างของเธอพุ่งเข้าหาชายหนุ่มอย่างรุนแรง มือทั้งสองเหวี่ยงใส่โดยไม่สนสิ่งใด แรงปะทะสะเทือนจนเสียงดังสนั่น ชายหนุ่มยกมีดขึ้นกัน คมมีดเฉียดแขนแม่สามีเป็นรอยยาว เลือดสีเข้มพุ่งออกมา แต่แทนที่เธอจะหยุด แววตากลับบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม หญิงสาวที่กอดลูกอยู่เบื้องหลัง หัวใจเกือบหยุดเต้น เธอเห็นภาพตรงหน้าเหมือนฝันร้ายซ้ำซ้อน แม่สามีที่เคยอ่อนโยนกลับเปลี่ยนเป็นสัตว์ร้ายในเงามืด เสียงต่อสู้ดังก้องสะท้อน ฝีเท้ากระแทกพื้นเสียงลมหอบถี่ กลิ่นคาวเลือดลอยคลุ้งในอากาศ ทุกวินาทีเหมือนคมมีดกำลังเฉือนลงกลางใจ ชายหนุ่มกัดฟัน ร่างเขาโอนเอ็นแต่ยังไม่ยอมล้ม เขาตะโกนเสียงดังลั่น บอกความจริงมา ไม่งั้นผมจะไม่หยุด แม่สามีหัวเราะเสียงต่ำ ทั้งที่เลือดยังไหลไม่หยุด ถ้าอยากรู้จริง งั้นตายไปพร้อมกับมัน เสียงต่อสู้ดังสะท้อนในความมืด ชายหนุ่มและแม่สามีปะทะกันสุดแรง จนห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนราวกับกำแพงจะพังทลาย แต่แล้ว เสียงร้องไห้ของทารกก็ดังก้องกังวาน ชัดเจนและไร้เดียงสา เหมือนเสียงนั้นหยุดโลกทั้งใบลงในชั่วขณะ มือของแม่สามีชะงัก สายตาที่บ้าคลั่งพลันสั่นไหว เธอหันไปมองเด็กน้อย ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดที่ไม่เคยแสดงออกมาก่อน หยดน้ำตาแรกไหลรินลงอาบแก้ม เธอทรุดลงกับพื้น ร่างสั่นไหวท่ามกลางกลิ่นคาวเลือด เสียงหัวเราะที่แข็งกร้าวแปรเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้น ฉันไม่เคยอยากให้เป็นแบบนี้ เสียงนั้นสั่นเครือราวกับคำสารภาพที่ปลดปล่อยพันธนาการในใจ ชายหนุ่มทิ้งมีดลง เขามองเธอด้วยแววตาหนักแน่น แต่ไร้ซึ่งความโกรธแค้นที่เคยมี เขาเลือกปกป้องสิ่งสำคัญตรงหน้า แทนที่จะทำลายอีกฝ่าย หญิงสาวกอดลูกน้อยแนบอก น้ำตาอาบแก้มด้วยความโล่งอกและเจ็บปวดปนกัน เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยังเต็มไปด้วยบาดแผล แต่ในวินาทีนั้นเธอไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป แสงเช้าส่องลอดหน้าต่างเข้ามา แทนที่ความมืดและความหวาดกลัว เสียงร้องไห้ของทารกแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเบาๆ เป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลับความสูญเสียและการหักหลัง จบลงด้วยการปล่อยวาง และการเลือกเดินต่อไป เพื่ออนาคตของชีวิตน้อยๆที่กำลังเติบโต